แววเป็นยังไงบ้างอะนบ
แม่แววจำใครไม่ได้เลย
ถึงมื้อนี้นะแววสิจำอีหยังบ่ได้แต่มื้อข้างหน้าความทรงจำนะแววสิต้องกลับมาจ้ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเราช่วยกันเตือนความทรงจำของน้าแววให้กลับมาได้เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าน้าแววเขาจะจำทุกอย่างได้ครับ
มาแล้วจ้าปลาเผามาเลย
ไปล่ะ เป็นผู้ดูแลแวว
คือ ผมจ้างพยาบาลพิเศษนะฮะให้ดูแลแววเองอะ นบก็จะได้ พักผ่อนบ้าง
การดูแลคนป่วยอ่ะเป็นงานที่หนักแล้วก็ใช้พลังมากจริงๆค่ะเราที่เป็นญาติๆก็เลยต้องแบ่งเบาแล้วก็ต้องคอยดูแลสุขภาพจิตของคนที่ต้องดูแลคนป่วยด้วย
กับแม่แววโชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้ครอบครัวคุณรถช่วยเหลือ และก็ขอบคุณกับนั้นน้ำเด้อ ที่คอยส่งข้าวส่งน้ำตอนอยู่โรงพยาบาลแหมขอบคุณหลายๆครับ
เป็นยัง
อีกบ่โดนก็คือสิได้กินดองกันอยู่ดอกเป็นบ่แม่
วันนี้ทุกคนกินกันให้เต็มที่เลยนะคะ ถือว่าเป็นการฉลองที่แววฟื้นแล้วก็ฉลองที่ช่างบุญกอบยอมรับเขียนเป็นลูกศิษย์ด้วย
โอ้ ผมต่างหากล่ะครับที่ต้องขอขอบคุณคุณโรจน์กับคุณประภาที่สนับสนุนเงินทำขบวนเทียนปีนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการสอนคุณเข็มเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยยากตรงไหนเลยครับเพราะว่าคุณเข็มเนี่ย เขาเก่งหัวดีหัวเร็วมากให้ทำร่างแบบเนี่ยทำออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บว่าอย่างกับช่างเทียนมืออาชีพเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ที่ผมได้ขนาดเนี้ย เพราะว่าผมมีครูดีอย่างช่างบุญกอบไหมครับ
พอหัวแต่ล่างแบบเองฝ่าวช่วงมุ่งเข็มลายสิร้อยขืนฝ่าแล้วนะ
เดี๋ยวถามมึงตอนแกะสลักต้นเทียนก่อนเถอะ บางเทื่อคุณเข็มบาซีด ห้องหายกลับบ้านกันเลยได้ครับ
อีเทียน บักยศ สูสองคนนี่เป็นอย่างเหรอเป็นลูกสร้างเทียนหรือเป็นลูกสร้างคัดหมอดเป็นก็คัดฟิลดีเวอร์
กะสิอีหยังล่ะเจ้เบิ่งของหูว่าอีหนองเทียนน่ะมันอิจฉาคุณเข็มคนอีหยังเทิงรอเทิงแกะเทียนงามเนาะ
คักดอกไปหยี เห็นผู้เบารอๆมาได้เลย เข้าข้างกันคือหยังนี่
ทุกคนได้ยินไหมฮะ ทุกคนได้ยินอะไรไหมครับ ว่า เทียนเขาชมผมว่าหล่อไงครับ
แม่นบอก
นี่ยังเราพอกินข้าวดีกว่า
จะสู้ด้วยความดี จนกว่าแสงจะส่องประกาย จะสู้ด้วยหัวใจ จากมือสิต้องได้ดี
เทียนที่ซ่อนแสงอยู่สิเฮ็ดให้ฮู้ในคุณความดี
แสงสว่างจากเทียนเล่มนี้สิคอย ส่องทาง